โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ เปิดกล่องแกะกล่องรอรีวิวกันหน่อยนะครับแหมมันก็อยู่ข้างหลังผมนี่แหละ จะแกะกล่องรอรีวิวทำไม ไม่ต้องแกะเลยใช่ไหมมันอยู่ข้างหลังแล้ว มันเปิดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นรองเท้า สอง รุ่นใหม่จาก New Balance ครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ New Balance Super Comp Pacer รุ่นที่ สอง นะครับ นี่คู่แรกนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเปิด สอง คู่ไปเลยแล้วกันนะ เออ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือ Super Comp Trainer V สาม ครับ อ่า นะฮะ สองคู่นี้เพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะครับ ขอบคุณทาง New Balance Thailand ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาเริ่มจากคู่ไหนก่อนดี เอาจากคู่ไหนก่อน เอา Trainer ก่อนดีกว่านะ Trainer เนี่ยชอบ เราชอบสายหนานะครับ นี่ อ่า นี่ Super Comp Trainer ดูสีสักก่อนนะครับ เป็นสี Crystal Jade นะ Crystal Jade นะครับ สีเขียว turquoise น้ำทะเลป่ะ เขียวหยกนะ โลโก้ N ใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยนะ นี่นะครับ หนาที่สุดแล้วในตระกูลของ Super Comp เอส ซี เอส ซี Super Comp เนี่ย เอส ซี Super Comp มีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห นี่หยิบกันยาวเลย โชคดีที่เตรียมมา อันนี้คือ Super Comp Elite แน่อันนี้ Elite นะฮะ อันนี้ Elite นะครับ แล้วก็มี Super Comp มีตัวหนึ่งอ๋อ Super Comp มี สาม ตัว ขอโทษ มี Super Comp Elite Super Comp Trainer แล้วก็ Super Comp Pacer แต่ว่าถ้าเกิดเป็น <coughs> โทษนะฮะ ถ้าเป็นดีไซน์ประมาณนี้เนี่ย คุณจะเจอกับ Purple อีกคู่หนึ่งผมมีครบแล้วเนี่ย แล้วก็มี Label อีกคู่หนึ่งอ่า นะครับ ดีไซน์จะโทนนี้หมดเลยนะครับ อ่ะ ดูจากรูปลักษณ์ก่อนตัวหนาตัวใหญ่นะครับ โอเค โฟมเป็น Fuel Cell นะเขียนชัดเจนนะครับ Fuel Cell นะครับ มี Energy Arc แผ่นคาร์บอนเสาะร่องตรงกลางแบบนี้นะครับ ตรงนี้นี่แผ่นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ rubber outsole ก็มี สอง จุดด้านหน้าด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นโฟม ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปไล่ไปรีวิวแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกที แต่ดูจากตอนนี้ก็โอ้หน้าผากกับบางเชียใช้ได้นะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบไม่หนามากนะ <coughs> ขอโทษครับ แล้วก็ตรงนี้นี่แบบนี้ตรงส้นเท้าก็แข็งเลย มีบุนุ่มด้วยเล็กน้อย โอเค อ่ะ ผ่านไปก่อนนะ <coughs> โทษนะครับ เอส ซี Trainer V สาม หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่ะ มาอีกคู่หนึ่ง เอส ซี Pacer <coughs> เอส ซี Pacer นี่กลายเป็นพื้นบางแทนแล้ว เป็นพื้นบางก็เป็น Racing ก็อยากคิดว่าคงออกมาเพื่อเอาใจสาย Racing Flat นะครับ Super Comp Race Pacer รุ่นที่สอง วี สอง ครับ ไซส์เป็นเป็นสี Crystal Jade เหมือนกันนะครับ ก็มี Energy Arc ด้วย โฟมเป็น Fuel Cell หน้าผ้านี่จะบางหน่อยๆ บางกว่า บางกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ชัดเลยอ่ะ บางกว่ามากอ่ะ เห็นนิ้วตัวเองชัดเจนครับนี่โอเค ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบาง อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกน้ำหนักใช่ไหม ชั่งมาแล้ว แอบชั่งมาข้างนอก <coughs> โอ้ยทำไมเรามีเสมหะเยอะจัง Pacer คู่นี้เนี่ย สองร้อยยี่สิบ กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ส่วนของ Trainer เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ สองร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดสิบสี่ มันวนอยู่แถวนี้นะครับ นะ ในขนาด สิบ ยู เอส เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเทียบกันกับของเดิมในรุ่นเดิม X Trainer สาม เนี่ย ไอรุ่นก่อนหน้านี้คือ Trainer รุ่น สอง กับรุ่น หนึ่ง นะครับ รุ่น หนึ่ง เนี่ย สามร้อยสิบ กรัม สิบ ยู เอส รุ่น สอง สองร้อยแปดสิบ อันนี้ สองร้อยแปดสิบ ก็ใกล้ๆเดิม ใกล้ๆเดิมนะครับ แต่ปรับดีไซน์ใหม่ เดี๋ยวตอนรีวิวเต็มๆ เดี๋ยวผมเอาคู่เก่ามาด้วย มีคู่เก่าอยู่นะครับ โอเค ก็เปิดกล่องประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ สอง คู่ใหม่ที่เพิ่งเข้านะฮะ New Balance Fuel Cell Super Comp Trainer วี สาม คู่นี้ แล้วก็ Super Comp Pacer วี สอง ครับ เดี๋ยวไปทดสอบแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม บ๊ายบาย